อ่างล้างจานของคุณมีน้ำสกปรกอยู่เต็ม คุณเพิ่งล้างจานเสร็จ และคุณดึงจุกเพื่อระบายน้ำออก คุณเห็นไหมว่าน้ำก่อตัวเป็นน้ำวนได้อย่างไร และเศษอาหารเข้าไปอยู่ในกระแสน้ำวนได้อย่างไร นี่คือกระแสน้ำวนขนาดเล็ก แต่ลองจินตนาการว่านี่ไม่ใช่อ่างล้างจาน แต่เป็นทะเลที่มีกระแสน้ำวนกว้างหลายเมตร และมันไม่ได้ดึงเศษอาหารเข้าไป แต่เป็นเรือลำเล็กๆ และคุณก็อยู่บนเรือลำนี้ คุณกระโดดออกจากเรือและพยายามว่ายน้ำหนี แต่กระแสน้ำวนนั้นแรงมาก มันดึงคุณเข้าไป แม้คุณจะพยายามว่ายหนีอย่างเต็มที่ ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณควรทำคือใจเย็นไว้ ใช่ มันไม่ง่ายเลยถ้าทะเลลึกพยายามกลืนคุณเข้าไป แต่ถ้าคุณไม่เก็บแรงไว้ คุณก็จะไม่รอดแน่นอน ให้จำเคล็ดลับที่สำคัญนี้ไว้ อย่าพยายามว่ายไปในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อกระแสน้ำจากฝั่งพัดพาคุณออกไป ให้ว่ายไปด้านข้าง แล้วคุณก็จะหลุดออกจากกระแสน้ำได้ในที่สุด และจะสามารถว่ายไปที่ชายหาดได้อย่างปลอดภัย ภายในกระแสน้ำวนก็เช่นกัน คุณต้องหยุดดิ้นรนและว่ายไปตามทิศทางของกระแสน้ำ มันจะทำให้คุณไม่เปลืองแรงและว่ายได้เร็วขึ้น แต่อย่าว่ายตรงใจกลางของกระแสน้ำวน ให้พยายามอยู่ห่างจากมันในช่วงสุดท้าย แล้วคุณจะหลุดออกมาได้ ตอนนี้ว่ายไปที่น้ำสงบและอยู่ห่างมันไว้ เยี่ยมมาก คุณรอดแล้ว คุณสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ลงทะเลอีกถ้าไม่มีเสื้อชูชีพ แต่แน่นอน วิธีหนีจากกระแสน้ำวนที่ดีที่สุดคือการไม่เข้าไปติดมัน ถ้าคุณกำลังจะไปล่องเรือในทะเล หรือพายเรือคายักไปที่ปากแม่น้ำ ควรหาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสถานที่เหล่านี้ มันอาจมีจุดที่อันตรายซ่อนอยู่ คุณว่ายน้ำกลับไปที่ฝั่ง และตัดสินใจที่จะเรียนรู้เรื่องกระแสน้ำวน มันก่อตัวในอ่างล้างจานหรืออ่างอาบน้ำ เพราะน้ำเริ่มระบายลงไปในรูแล้วหมุนวน แต่ไม่มีรูระบายน้ำในทะเล ทะเลสาบ แม่น้ำ หรือมหาสมุทร และน้ำวนก็เกิดขึ้นที่นั่น เนื่องจากการปะทะกันของกระแสน้ำสองสาย ลมแรงทำให้เกิดกระแสน้ำเพียงกระแสเดียว แต่ความแตกต่างของอุณหภูมิของน้ำและความหนาแน่นทำให้เกิดกระแสน้ำที่สองขึ้น นอกจากนี้ กระแสน้ำอาจเกิดจากแรงดึงดูด เมื่อแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ส่งผลกระทบต่อน้ำ ดังนั้น เมื่อกระแสน้ำสองสายที่ไหลในทิศทางต่างๆมาบรรจบกัน ก็จะเกิดกระแสน้ำวน กระแสน้ำสองสายหมุนวนรอบกันและกัน และเคลื่อนตัวเป็นเกลียวทำให้เกิดพื้นที่ว่างตรงกลาง กระแสน้ำวนส่วนใหญ่มีขนาดเล็กเกินไป และไม่ก่อให้เกิดอันตราย แต่ถ้ากระแสน้ำวนนั้นแรงและใหญ่ มันก็จะสามารถจมเรือได้ กระแสน้ำวนที่รุนแรงแบบนี้เรียกว่าห้วงน้ำใหญ่ โดยปกติจะเกิดขึ้นเมื่อกระแสน้ำสองสายปะทะกันใกล้กับบริเวณคอคอดและช่องแคบ ห้วงน้ำที่ใหญ่และอันตรายที่สุดในโลกอยู่ในช่องแคบซอลทรเมน ทางตอนเหนือของนอร์เวย์ ทุกๆหกชั่วโมง จะมีน้ำวนก่อตัวขึ้นที่นั่น โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างประมาณ สิบ เมตรและลึก ห้า เมตร และอาจมีน้ำวนหลายแห่งเกิดขึ้นพร้อมกัน เรือต้องแล่นผ่านอ่าวนี้ตามตารางเวลาที่เข้มงวด เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกดูดเข้าไปในกระแสน้ำวน น้ำวนนี้ได้บันทึกใน Guinness Book of Records ไว้ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างไรก็ตาม น้ำวนบางแห่งใหญ่กว่านี้หลายร้อยเท่า แต่เรามองไม่เห็นมัน น้ำวนขนาดยักษ์ในมหาสมุทรอาร์กติกมีความยาวถึง สามสิบ กิโลเมตร ใหญ่เท่าเมืองเมืองนึงเลย และน้ำวนยักษ์พวกนี้มองไม่เห็น โชคดีที่มันไม่อันตรายเหมือนที่เกิดขึ้นในนอร์เวย์ น้ำในมหาสมุทรอาร์กติกและมหาสมุทรแอตแลนติกมาผสมกัน และก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนที่ดาวเทียมมองไม่เห็น โดยปกติแล้ว นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นน้ำวนดังกล่าวด้วยกล้องถ่ายภาพความร้อน หรือสีของน้ำที่เปลี่ยนไป เมื่อกระแสน้ำที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตในทะเลมาผสมกับน้ำที่ไม่มีชีวิต จะมองเห็นได้จากดาวเทียม แต่น้ำวนขนาดยักษ์นี้ถูกซ่อนไว้ใต้ชั้นน้ำที่มีอุณหภูมิเท่ากัน พวกมันอยู่ลึกจนกล้องถ่ายภาพความร้อนจากดาวเทียมจับภาพไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้เรือดำน้ำขนาดเล็ก เรือดำน้ำไร้คนขับขนาดเล็กนี้จะลอยอยู่ใต้น้ำ และบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิและระดับของเกลือ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าน้ำวนเหล่านี้เกิดจากการปะทะกันของกระแสน้ำเย็นและน้ำอุ่น น้ำอุ่นที่นี่อุดมไปด้วยสารอาหาร ในขณะที่น้ำเย็นแทบไม่มีชีวิตอยู่เลย ด้วยกระบวนการนี้ กระแสน้ำอุ่นจะแบ่งปันองค์ประกอบที่เป็นประโยชน์ และกระจายทั่วบริเวณมหาสมุทรนี้อย่างเท่าเทียมกัน การสังเกตน้ำวนที่มองไม่เห็นสามารถช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบรายละเอียดมากมาย เกี่ยวกับโครงสร้างของระบบนิเวศในมหาสมุทร ในอวกาศก็มีกระแสการหมุนวนเช่นกัน กระแสหมุนวนจากพลังงานพลาสมาของดวงอาทิตย์ สามารถกว้างกว่ารัศมีโลกได้หลายเท่า อย่างไรก็ตาม รังสีดวงอาทิตย์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถสร้างกระแสน้ำวนขนาดยักษ์บนโลกได้ เพราะมีสนามแม่เหล็กปกป้องโลกอยู่ ลมสุริยะเคลื่อนผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์เหมือนลมที่พัดเหนือพื้นผิวมหาสมุทร แต่พลังงานเพียงเล็กน้อยก็ยังสามารถทำลายการป้องกันได้ การวนของพลังงานแสงอาทิตย์แทรกก๊าซไฟฟ้าเข้าไปในสนามแม่เหล็ก ทำให้เกิดรูที่พลาสมาของดวงอาทิตย์ผ่านชั้นบรรยากาศเข้ามาได้ ถ้าน้ำวนเกิดขึ้นระหว่างการปะทะกันของกระแสน้ำ นั่นหมายความว่าคุณจะคาดการณ์ลักษณะของมันล่วงหน้าได้ แต่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ในทะเลและมหาสมุทร ซึ่งเป็นอันตรายต่อเรือเล็ก เรือยอชต์ เรือขนาดใหญ่ และแท่นขุดเจาะน้ำมัน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าคลื่นยักษ์ เรามาขึ้นเรือยอชต์และล่องไปที่ไหนสักแห่งในมหาสมุทรกัน ไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่ในมหาสมุทรไหน เพราะคลื่นยักษ์สามารถเกิดได้ทุกที่ พายุลูกเล็กกำลังก่อตัว แต่เรือของคุณสามารถรับมือได้สบายๆ ลมจะพัดคลื่นเล็กๆซัดเข้าหาเรือยอชต์ของคุณ แต่แล้วในบรรดาคลื่นเหล่านี้ คลื่นยักษ์อันหนึ่งที่ใหญ่กว่าอันอื่นหลายเท่าก็ปรากฏขึ้น มันจะคว่ำเรือของคุณได้ง่ายๆเหมือนเรือกระดาษ แต่โชคดีที่คลื่นนี้ผ่านไปและสลายตัวไปในทะเล คลื่นพลังมหาศาลที่คาดเดาไม่ได้นี้ทำลายเรือขนาดใหญ่ได้ในไม่กี่วินาที และเกิดภัยพิบัติเช่นนี้มาแล้วหลายครั้ง นักเดินเรือทั่วโลกเล่าเรื่องคลื่นยักษ์ที่ปรากฏขึ้นขณะเกิดพายุ และในทะเลที่สงบให้กันฟัง หลายคนมองว่าคลื่นดังกล่าวเป็นแค่เรื่องเล่า เช่น ตำนานเกี่ยวกับคราเคนและแอตแลนติส แต่ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ มีคนสามารถจับภาพปรากฏการณ์ทางทะเลนี้ได้ด้วยเครื่องตรวจจับเลเซอร์ที่ใช้วัดขนาดของคลื่น เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า คลื่นยักษ์ขนาดมหึมาซัดเข้าใส่สถานีน้ำมันในทะเลเหนือของนอร์เวย์ วันนั้นเกิดพายุและคลื่นใหญ่ยาวประมาณ สิบสอง เมตร เมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกมันก่อตัวเป็นคลื่นยักษ์สูง ยี่สิบหก เมตร วันนั้นคลื่นยักษ์จึงเปลี่ยนสถานะจากเรื่องเล่ากลายเป็นความจริง นักวิจัยคาดการณ์ว่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้อาจทำลายเรือขนส่งขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบสอง ลำแค่ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ นอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่ามีเพียงหนึ่งในหมื่นคลื่นเท่านั้นที่เป็นคลื่นยักษ์ และทุกปีความสูงของพวกมันจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คลื่นยักษ์ที่ใหญ่มากๆบางอันสูงถึง สามสิบ เมตร เท่ากับตึก สิบ ชั้น คลื่นยักษ์นี้สามารถทำลายเรือที่แข็งแกร่งและใหญ่ที่สุดได้อย่างง่ายดาย นักวิทยาศาสตร์คาดเดาลักษณะของมันไม่ได้เสมอไป และยังไม่รู้ธรรมชาติของมัน คลื่นยักษ์จึงทำให้มหาสมุทรเป็นสถานที่อันตรายมากกว่าที่เราคิด ในอีกรูปแบบหนึ่ง คลื่นยักษ์เกิดขึ้นเพราะลมแรงสร้างคลื่นขนาดใหญ่ เมื่อคลื่นขนาดใหญ่สองคลื่นมาปะทะกัน คลื่นยักษ์ก็อาจปรากฏขึ้น อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า กระแสน้ำวนสร้างคลื่นยักษ์ กระแสน้ำเหล่านี้ก่อตัวขึ้นตามขอบของกระแสน้ำในมหาสมุทร จากนั้นพวกมันจะลอยแยกจากกันเป็นเวลานาน เพิ่มพลังงานจลน์ และก่อตัวเป็นกระแสน้ำวน พลังงานจลน์ที่ถูกสะสมไว้เหล่านี้ สามารถสร้างและเพิ่มพลังให้คลื่นได้ อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ศึกษาคลื่นไมโครเวฟและแสง เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้ดีขึ้น ปรากฏว่าคลื่นเหล่านี้มีพฤติกรรมคล้ายกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติทั้งสองอย่างนี้ นักวิจัยหวังว่าการศึกษาคลื่นแสงจะช่วยให้เข้าใจธรรมชาติของคลื่นยักษ์ได้